ในที่สุดลิโอเนลเมสซี่ก็ประสบความสำเร็จสูงสุดในฐานะนักฟุตบอล ด้วยการคว้าแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ที่กาตาร์มาครองได้ทำให้อาชีพนักฟุตบอลของเขานั้นถือว่าสมบูรณ์แบบยิ่งใหญ่เทียบเท่าเดียโก้มาราโดน่าได้แล้ว เพราะว่าก่อนหน้านี้แม้ว่าลิโอเนลเมสซี่จะประสบความสำเร็จมากมายในนามสโมสร แต่กับทีมชาติเขามีบาดแผลในใจจนเคยประกาศอำลาทีมชาติไปแล้ว สำหรับในการเล่นให้กับสโมสรนั้นเมสซี่ยิ่งใหญ่และประสบความสำเร็จมาก เฉพาะกับบาร์เซโลนาเขาคว้าแชมป์ลาลีกาได้ 10 สมัย โคปาเดเล 7 สมัย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก 4 สมัย ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพหรือว่าแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก 3 สมัย แม้กระทั่งกับต้นสังกัดล่าสุดอย่างปารีสแซงต์แชร์กแมงเขาก็คว้าแชมป์ลีกเอิงไปแล้ว 1 สมัย แต่กับทีมชาตินั้นก่อนหน้านี้เขาไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่นักแม้ว่าเคยพาทีมชาติอาร์เจนตินารุ่นอายุไม่เกิน 20 ปี คว้าแชมป์ฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลกในปี 2005 ที่เนเธอร์แลนด์มาครองได้ ด้วยการเอาชนะไนจีเรียในรอบชิงชนะเลิศ 2-1 ซึ่งทั้ง 2 ประตูเมสซี่เป็นคนทำประตูได้จากการสังหารจุดโทษทั้ง 2 ลูก หรือแม้แต่การช่วยทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าเหรียญทองโอลิมปิกเกม 2008 ที่กรุงปักกิ่งประเทศจีน แต่นั่นมันก็ยังไม่เพียงพอสำหรับนักเตะอย่างลิโอเนลเมสซี่ เพราะว่าทั้ง2ชุดที่เขาประสบความสำเร็จมาก่อนหน้านั้น มันเป็นทีมชาติที่ไม่ใช่ทีมชาติชุดใหญ่ กับทีมชาติชุดใหญ่เมสซี่ได้ร่วมทีมฟ้าขาวไปแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์แห่งชาติของอเมริกาใต้หรือว่าโคปาอเมริกาในปี 2007 แต่ก็แพ้ยับเยินให้กับบราซิลในรอบชิงชนะเลิศทำได้แค่ตำแหน่งรองแชมป์เท่านั้นหลังจากนั้นในปี 2014 ฟุตบอลโลกที่บราซิล อาร์เจนตินาเข้าชิงชนะเลิศกับเยอรมนี แต่ทีมฟ้าขาวก็แพ้ให้กับทีมอินซีเหล็กไปอย่างน่าเจ็บใจ ต่อมาในปี 2015 เมสซี่พาทีมชาติอาร์เจนตินาเข้าชิงชนะเลิศโคปาอเมริกาอีกครั้งที่ประเทศชิลีเป็นเจ้าภาพ แล้วแพ้ให้กับเจ้าถิ่นชิลีในรอบชิงชนะเลิศในปี 2016 เขามีโอกาสแก้ตัวอย่างรวดเร็ว เนื่องจากมีการแข่งขันฟุตบอลรายการพิเศษก็คือโคปาอเมริกาเซนเตนาริโอ ซึ่งเป็นการแข่งขันฟุตบอลเฉลิมฉลองครบรอบ 100 ปีของสหพันธ์ฟุตบอลแห่งอเมริกาใต้ คราวนี้เมสซี่พาอาร์เจนตินาเข้าชิงชนะเลิศเจอกับชิลีอีกครั้ง แต่ก็เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ชิลีในการดวลจุดโทษ โดยที่เมสซี่เป็นคนยิงเปิดหัว และเป็นคนที่สังหารจุดโทษไม่เข้าซะด้วย นั่นทำให้เมสซี่ถึงกับถอดใจท้อใจ คิดว่าตัวเองคงไม่มีทางประสบความสำเร็จกับทีมชาติ เขาประกาศอำลาทีมชาติอาร์เจนตินาในปี 2016 หลังจบการแข่งขันฟุตบอลโคปาอเมริกาเซนเตนาริโอนั่นเอง อย่างไรก็ตามหลังจากที่ผู้คนประชาชนชาวอาร์เจนตินารวมถึงประธานาธิบดีจนถึงตำนานลูกหนังผู้ยิ่งใหญ่อย่างเดียโก้มาราโดน่าช่วยกันเกลี้ยกล่อมเขาเมสซี่ก็กลับมารับใช้ทีมชาติอาร์เจนตินาอีกครั้งในปีที่แล้วเมสซี่ปลดล็อกด้วยการพาทีมชาติอาร์เจนตินาคว้าแชมป์โคปาอเมริกาหรือว่าแชมป์ทวีปอเมริกาใต้เป็นครั้งแรกของตัวเองได้สักทีด้วยการเอาชนะบราซิลในรอบชิงชนะเลิศซึ่งในการแข่งขันครั้งนั้นบราซิลเป็นเจ้าภาพและเป็นเต็งหนึ่งของการแข่งขันแต่สุดท้ายเมสซี่ก็ปลดล็อกคว้าแชมป์สำคัญกับทีมชาติก็คือแชมป์ทวีปอเมริกาใต้มาครองได้สักทีก่อนฟุตบอลโลกในครั้งนี้จะเริ่มต้นขึ้นมีฟุตบอลรายการพิเศษเอาแชมป์ของทวีปยุโรปอย่างอิตาลีมาเจอกับแชมป์ของทวีปอเมริกาใต้อย่างอาร์เจนตินาซึ่งแข่งขันกันที่สนามเวมบลีย์กรุงลอนดอนประเทศอังกฤษปรากฏว่าอาร์เจนตินาของเมสซี่ก็สามารถเอาชนะอิตาลีได้3-0ถ้าจะนับรวมถ้วยนี้ด้วยก็ถือว่านี่เป็นแชมป์รายการที่2ของเมสซี่กับทีมชาติอาร์เจนตินาชุดใหญ่แต่แน่นอนว่าสิ่งหนึ่งที่เมสซี่ต้องการจะปลดล็อกให้ได้เพื่อสร้างความยิ่งใหญ่ให้กับตัวเองให้เทียบเท่าเดียโก้มาราโดน่านั่นก็คือแชมป์ฟุตบอลโลก 2022 ซึ่งมันจะเป็นฟุตบอลโลกครั้งสุดท้ายของเขาด้วยแม้ว่าจะเปิดหัวทัวร์นาเมนต์ไม่ดีด้วยการแพ้ซาอุดิอาระเบียไปอย่างพลิกล็อกในนัดแรกของการแข่งขันแต่สุดท้ายเมสซี่และทีมชาติอาร์เจนตินาก็ฝ่าฟันจนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศก่อนจะเอาชนะฝรั่งเศสด้วยการดวลจุดโทษและคว้าแชมป์โลกไปครองได้ทำให้ตอนนี้เมสซี่ได้แชมป์ทุกอย่างที่นักฟุตบอลคนหนึ่งพึงจะได้พึงจะมีไม่ว่าจะเป็นแชมป์ลีกแชมป์ฟุตบอลถ้วยภายในประเทศแชมป์ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกแชมป์ฟุตบอลชิงแชมป์ทวีปของตัวเองก็คือโคปาอเมริกาหรือว่าฟุตบอลชิงแชมป์อเมริกาใต้รวมไปถึงแชมป์โลกแชมป์ฟุตบอลโลกและนี่คือสุดยอดตำนานนักเตะของโลกที่สุดท้ายเขาก็ทำในสิ่งที่ตัวเองและแฟนๆของเขาต้องการจะเห็นก็คือการที่เขาคว้าแชมป์ฟุตบอลโลกมาครองได้สักทีและนี่คือเรื่องราวการต่อสู้ของลิโอเนลเมสซี่ที่กว่าจะมีวันนี้กว่าจะเป็นแชมป์โลกได้เขาเคยท้อถึงขั้นประกาศอำลาทีมชาติไปแล้วถ้าท่านดูคลิปนี้แล้วชอบอกชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามโทนคุงด้วยครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ